ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Smart Focus รายการที่จะโฟกัสทุกแนวคิด smart เพื่อธุรกิจคุณค่ะ คุณผู้ชมลองสมมุติตัวเองดูค่ะ หากเราเป็นคนหนึ่งที่อยู่จังหวัดที่ห่างไกล และต้องเข้ามาทำงานในกรุงเทพ พอถึงวันสำคัญต่างๆ เราก็อยากที่จะกลับไปพบปะครอบครัว ในถิ่นบ้านเกิดของเรา สิ่งที่เราต้องทำก็คือ การใช้บริการขนส่งที่ปลอดภัย และไว้ใจได้ เพื่อให้เราได้ถึงบ้านเกิดเมืองนอนโดยสวัสดิภาพ นั่นเองถือเป็นจุดแข็งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาของนครชัยแอร์ที่ทำให้ใครๆก็ต้องใช้บริการเสมอมา ทั้งหมดมาจากแนวคิดที่มุ่งหวังจะเป็นที่หนึ่งในทุกๆด้าน แต่ในความเป็นที่หนึ่งนั้น เขาต้องทำอย่างไร ต้องลงทุนไปกับอะไรบ้าง ที่ในที่สุดแล้วก็ทำให้นครชัยแอร์หวังจะส่งผู้คนไม่ใช่แค่ถึงถิ่นบ้านเกิด แต่อยากให้ถึงหน้าประตูบ้าน กับการปฏิวัติมุมมองวงการแท็กซี่ไทย All Thai Taxi วันนี้มีเรื่องราวมากมายให้โฟกัส เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ และจะกลับมาพูดคุยกับพิธีกรรับเชิญ ผู้เชี่ยวชาญในการให้คำปรึกษาด้านธุรกิจ พี่เก๋ดรุสกร วิสุทธิศิลป์ในช่วงหน้าค่ะวันนี้จีนได้รับเกียรติสัมภาษณ์คุณสุเทพ บุญงอก ผู้จัดการอาวุโสที่ถือเป็นมือขวาคนสำคัญของผู้ก่อตั้งนครชัยแอร์ เป็นผู้ที่เกิดมาพร้อมกับนครชัยแอร์เลยก็ว่าได้ค่ะ จบจนปัจจุบันไม่ว่านครชัยแอร์จะพัฒนาอะไรใหม่ๆ ก็ไม่น่าแปลกใจที่จะต้องมีผู้จัดการอาวุโสท่านนี้คอยดูแลอย่างใกล้ชิด
เห็นบอกว่าแต่เดิมไม่ได้ชื่อนครชัยแอร์
ครับใช่จริงๆนครชัยแอร์เนี่ยก็แยกมาจากบริษัทนครชัยขนส่งครับ
อืมอืม
ซึ่งเมื่อปี 29เนี่ยนครชัยขนส่งเขาแยกออกมาเป็นนครชัยทัวร์แล้วก็นครชัยแอร์
อืม อืม อืมอืมก็เลยกลายเป็นนครชัยแอร์ที่เรารู้จักทุกวันนี้
ใช่ครับใช่
สมมุติดีกว่าคืออย่างจีนเนี่ยไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ใช้บริการรถทัวร์ การเข้าไปใช้บริการนี้มันต้องทำยังไงบ้างอะ
ครับ ก็ เมื่อก่อนนะครับการที่จะไปขึ้นรถทัวร์เนี่ยจะต้องไปเดินไป ซื้อตั๋วในช่องขายตั๋วเลยนะครับ
ต้องไปที่ที่ก็มีรถทัวร์นั่นแหละ
ใช่ครับ
ที่ขนส่ง
ค่ะ
ตามขนส่ง
เออ
ว่างั้นนะ
นะครับ
เออค่ะ
ครับ
ตามขนส่งแต่ต่อมารู้สึกนครชัยแอร์เนี่ยจะเป็นเจ้าแรกนะที่มีการขายตั๋วผ่านทางคอมพิวเตอร์ ครับ
อ๋อเป็นออนไลน์
ออนไลน์
ออนไลน์
ค่ะ
แล้วก็มาออนไลน์นะครับ
อ๋ออ๋อ
ครับ
อย่างพี่เก๋เคยมีโอกาสได้ใช้บริการไหมคะ
เมื่อสมัยนานแล้วเหมือนกันนะฮะ
ครับ
อืม
สมัยยังหนุ่มๆอยู่
อืมอืม
ตอนนี้หลังก็ไม่ค่อยได้ใช้แต่ก็จำได้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะสมัยก่อนที่ยังไม่ได้จองตั๋วผ่านออนไลน์เลยด้วยซ้ำสมัยใช้ตอนนู้น
ค่ะ
ครับ
เนี่ยนะครับแต่เคยนั่งนครชัยแอร์นะก็คือก็จะมีรถแบบ
อืม อืม
รถเลยนะ VIP อะไรด้วยสักอย่างนะเป็นรถที่แบบ
ใช่ครับมีรถ VIP
ที่นั่งน้อยๆ
หมายถึงนครชัยแอร์เนี่ยค่ะ
ที่นั่งน้อยๆที่นั่งสบายๆกว้างๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ครับใช่
อุ้ยเป็นยังไงอ่ะหนูไม่เคยเห็นนะ
น่าจะเป็น เราทำรถ32ที่นั่งน่าจะเป็นเจ้าแรกๆนะครับตอนที่
อืม
อืมคือทั่วไปเขากี่ที่นั่งคะ
ก่อน ทั่วไปจะมี40ที่นั่งถ้าเกิดเป็นรถแอร์นะเมื่อก่อนจะมีรถพัดลมด้วยอันนั้นก็จะมากกว่านี้
อ่า ค่ะ อ่าอ่าอ่า
ครับ
อีกครับ
อืมอืม
แต่รถ40ที่นั่งก็เราจะมาลดเหลือ32ที่นั่ง
อืม
ซึ่งตอนนั้นนครชัยแอร์ก็ใช้ สโลแกนว่ารถนอนนครชัยแอร์
อืม
มันก็จะดังพอสมควร
แสดงว่าที่นั่งเอนนอนได้หรือว่ามันเป็น
มันก็ระยะห่างการเอนนอนก็นอนได้มาก
โอ
ก็ระยะระหว่างเบาะ
้
ครับครับ
มันก็จะเยอะเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยครับ
โหสบายเลย
คือคน
ใช่ใช่
อย่าง
ที่จะไป ต่างจังหวัดเนี่ย
ไปไกลๆหน่อยเนาะพี่นะ
คือแทนที่จะไป ล่วงหน้าแล้วไปนอนเช่าโรงแรมเนี่ยก็ไม่ต้องหรอก
อ๋อสำหรับคนที่เดินทางแบบ
ก็ นอนในรถนครชัยแอร์เลย
อ่าก็
ไกล6 ชั่วโมงแล้วไปถึงเช้าที่นู่น
ใช่ ไปถึงเช้าพอดี
ก็ทำงานได้เลย
อืม
ครับ
ทำไมถึงคิดทำรถที่นั่งน้อยๆอะค่ะเพราะจริงๆแล้วมันก็ เหมือนทำให้เขาเรียกว่าอะไรค่าใช้จ่ายที่เราจะได้อะ
ไอ้กำไรใช่ใช่
กำไรอะมันน้อยลงไปนะ
ก็ เราคงจะเน้นบริการก่อนเมื่อก่อนถ้าเกิดรถที่นั่งเยอะๆแต่คนไม่เต็มเนี่ย
ใช่
แต่กับไอ้32ที่นั่งอ่ะแต่เต็มทุกเที่ยวเนี่ย
อืม
เต็ม
มันก็โดยเฉลี่ยมันก็น่าจะดี
อืม
ใช่ใช่ใช่แล้ว
นะ
อืม
ถึงราคาจะเพิ่มมานิดหน่อยผมก็เชื่อว่าคนก็น่าจะสบายกว่าและยินดีที่จะ
ใช่ครับ
อืม
จ่ายใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
แต่ได้ฟังดูเนี่ยนครชัยน่าจะเน้นเรื่องการบริการแล้วก็ทำอะไรที่แตกต่างมาตลอดนะจริงๆนะ
อืม อืมอืม
อืม
นอกจากรถ VIP แล้วมีอะไรอีกไหมคะที่ เจ้าอื่นเขายังไม่มีแล้วตอนนั้นเราทำ
ก็มีการปรับเปลี่ยนเรื่อยๆนะครับตอนล่าสุดเนี่ยนครชัยแอร์ก็มีรถเขาเรียกว่าเป็นรถ first class อะ
อืม
first class ที่มี ที่นั่งกว้างกว่าไอตัว32ที่นั่งอีก
โอ้โห
โอ้
อันนั้นก็จะเป็นอีกระดับ
นะฮะ
แล้วจำนวนคนเท่าเดิมป่ะคะ32หรือว่า
ก็จะถ้าเกิดเป็นรถ12เมตรเนี่ย ก็จะมีแค่21ที่นั่งนะ
น้อยไปอีกนะ
โอ้โห 21ที่นั่ง
ในรถ นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นรถ10
เออ
15เมตรก็30ที่นั่งเอง
อืม
ก็นั่งกันสบายเลยนะฮะนั่งอาจจะนั่งสบายสบายนั่งเครื่องบิน
ใช่ครับ
อืม อืม
low cost หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ตรงนี้จะมี
มันมีไงมันมีบางคนลูกค้าบางคนที่
อืม
ชีวิตเนี้ยไม่ขึ้นเครื่องบินแน่นอนมีหลายคนที่รู้จัก
ใช่ใช่
แล้วเขาจะมั่นใจได้ไงว่าเอ๊ะนั่งรถทัวร์จะสบายไหม อย่างเงี้ย
ก็ในรถมันก็จะมีอุปกรณ์อย่างทีวีเนี่ย
อืม
ที่นั่งบางคนเราสามารถดูหนังไปแยกส่วน
อืม
โอ้โหก็เหมือนเครื่อง
ได้เลย
โหมี
บินนะเหมือน
เอ
ใช่ครับ
เครื่องบินนะเหมือนเรานั่งเครื่องบินไป
อ
ใช่ครับ
ต่างประเทศอะนะ
อืมอืม
ก็ดีกว่า low cost นะผมว่านะก็คือ
อืม
ก็น่าจะสบายด้วยและได้พักผ่อนได้นอนไปด้วยนั้นก็โอเคนะ
อืมเพราะบาง
แหมเดี๋ยววันหลังต้องลองใช้บริการบ้างดีกว่า
เออใช่เพราะ
ครับเชิญ
บางคนติดอยู่อย่างหนึ่งพอขึ้นเครื่องบินแล้วจะเหมือนอึดอัดคือวิวมันเห็นแต่เมฆแหละแต่พอเป็นนั่งรถทัวร์เนี่ยจะรู้สึกว่าเห็นถนนที่เปลี่ยนไป
นะฮะ
จากถนนคอนกรีตกลายเป็นทุ่งนาบ้างเป็นภูเขาบ้างบางคนก็จะชอบอรรถรสแบบนี้
ใช่ใช่ก็ชอบดูเส้นทางอะเปิดหน้า
อืม
ทางตลอด
อืม แต่ส่วนตัวคือสิ่งที่สงสัยคืออย่างเงี้ยคือเหมือนสิ่งที่พัฒนาขึ้นเราเห็นแล้วแหละมีความ VIP มีอะไรขึ้นแต่ว่า ถามจริงกำไรมันจะเท่าที่อื่นไหมคะ
ก็ถ้าเกิดพูดถึง ในช่วงสั้นๆเนี่ย ก็ไม่เท่าหรอกครับต้นทุนสูงกว่าที่อื่นแน่นอน
อือฮึ ต้นสูงสูงใช่
เออ
ก็คิดว่า เราก็คงจะเน้นบริการแล้วก็ อนาคตเราคิดว่าระยะยาวก็น่าจะดี ดีกว่า
อืมคือเป็นการมองแผนระยะยาวมากกว่าเก็บกำไรระยะสั้น
ครับ ครับใช่
ใช่
อ่า
ของพวกนี้ต้องมองระยะยาวๆนะครับ
ครับ ต้องพยายาม
เออ
ใช่
เอาฐานลูกค้าไปก่อน
ใช่ครับอืม
อืมแล้วโดยมาตรฐานการออกรถของนครชัยแอร์ค่ะเป็นยังไงบ้าง
ก็จริงๆแล้วก่อนที่เขา จะมาเป็นพนักงานนะครับพนักงานโดยเฉพาะฝ่ายที่อยู่บนรถคือเราจะมีฝ่ายพนักงานขับรถกับพนักงานต้อนรับนะครับ
อืม
ก็จะมีการคัดเลือกสรรหาพอสมควรแล้วก็จะรับเข้ามาก็จะมาอบรมมาเทรนกัน
อืม
จนมามีคนชำนาญจริงๆถึงจะปล่อยไป
อืมคุณสมบัติของคนที่จะมาเป็น
อืม
คนขับหรือคนบริการนครชัยแอร์
ก็หนึ่งก็ต้องคนขับก็ต้องมีใบอนุญาต
อ่ะอันนี้แน่นอน
ของ แล้วก็มีสุขภาพ
อืม อืมอืมอืม
ครับก็มีการคัดเรื่องสุขภาพ
ค่ะ
แล้วก็มีเขาก็ตรวจโรคตรวจดู
ก็มีตรวจอยู่สม่ำเสมอ
ใช่ตรวจใช่ครับ
อืมอืม
ด้วยใช่ไหมครับอืม
แล้วก็ยัง มีการตรวจสุขภาพประจำปีทุกปีนะครับพนักงาน
อือฮึ
อืมก็คือเราสบายใจได้ถ้านครชัยถ้าเกิดพนักงานนครชัยแอร์ขับรถ
ใช่
ไม่มีแบบอยู่ดีๆวืดหรือ
ปลอดภัยแน่นอน
หลับในหรือ
เขาจะมีเจ้าหน้าที่วิทยาศาสตร์การกีฬา
อืม
เราจะมีห้องฟิตเนสซึ่ง
อืม
อืม
จะมีการตรวจ เรื่อง สุขภาพตรวจแรงดันตรวจอะไรเนี่ยนะครับ
อืม
อืมอืม
มีประจำนะครับแล้วทุกคนต้องไปออกฟิตเนสได้
อือฮึ
อืม
ตามที่กำหนดนะ
โอ้โห
อู้ต้องทำขนาดนั้นเลยครับบริษัททัวร์หมายถึงบริษัทออกรถอย่างเงี้ยเราต้องทำดูแลพนักงานขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับครับ ใช่ครับพอเกิดไปวืบไปไงล่ะถ้าเกิด <laughs> ก็
เออ
แสดงว่าเน้นที่การบริการจริงๆแล้วผมว่าค่อนข้างลงทุนเยอะกับเรื่องบุคลากร
มันก็ ใช่
ค่ะ
ครับใช่ใช่ใช่ครับ
นะครับลงทุนเยอะ ใช่ไหมฮะตอนนี้มีพนักงานทั้งหมดกี่คนในเครือทั้งหมด
อืม
ของนครชัยแอร์นะของนครชัยแอร์น่า
เลยนะครับ
จะตอนนี้น่าจะ2,000แล้วมั้ง
2,000คน
ครับน่าจะ 2,000
อืม อืมอืมเห็นบอกว่ามีการอบรม
อืมมหาศาล
ต่างๆเนี่ยค่ะมันเป็นอบรมเรื่องอะไรอะคะ
แต่ละหน้าที่อย่างคนขับเนี่ยอย่างน้อยต้องเข้ามาต้องเรียนรู้ กับตัวอุปกรณ์ตัวรถของแต่ละรุ่นว่ายังไงการ
อ่ะต้องชำนาญ
อืม
ใช้ครับ
อืมฮึ
แล้วก็เรื่องการบริการเรื่องมารยาทเน้นเรื่องมารยาท
อืม อืมอืม
เรื่องการแต่งกายอะไรเรียบร้อย
อืมอืมอืมมี
นะมิน่านะถึงเป็นที่หนึ่งมาตลอดนะนครชัยแอร์มีความแตกต่างมีการบริการที่ดีแล้วเท่าที่ทราบนี่ก็ลูกค้านี่จะมีลูกค้าประจำเยอะมากใช่ไหมครับที่ใช้นครชัย
อ๋อ ค่ะ เออ
ก็
แอร์ก็ใช้นครชัยแอร์
ฐานลูกค้าก็ค่อนข้างเยอะ
ค่อนข้างเยอะ
อืมอืมอืม
นะครับ นครชัยแอร์ก็เป็นเบอร์หนึ่งมาตลอดในเรื่องของการบริการในพวกนี้ด้วยใช่ไหมครับเป็นที่ยอมรับกันในวงการเลยว่าเราเป็นเบอร์หนึ่ง
อืม
ก็เราก็ไม่อยากไปพูดเองนะครับ <laughs> ก็
นะฮะ
ว่าเราเป็นเบอร์หนึ่งแต่เราก็คิดว่าเราอยู่ในแถวแถวระดับต้นๆของแนวหน้าของเมืองไทย
แถวหน้าใช่ไหมครับก็มีการพัฒนาอยู่เรื่อยๆผมว่าการพัฒนานี่แหละเป็นสำคัญทำ
เออ อืม
ครับ
ให้มีเกิดความแตกต่างแล้วก็พ
อืมอืมั
ฒนาบุคลากรด้วยก็มีการ มีอะไรแปลกๆใหม่ๆให้คนเห็นในเชิงของบริการตลอดนะถึงว่าถึงมัดใจลูกค้าได้อะพูดอย่างนั้นดีกว่า
อืม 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 จะมีหลักฐานค่ะมีหลักฐานคืออย่างถ้าเกิดคนรู้จักหรือคนที่ออกต่างจังหวัดบ่อยๆถ้าพูดถึงว่าอ่ะเดี๋ยวจะไปต่างจังหวัดนะขึ้นรถทัวร์ออกไปนครชัยแอร์สิ
อืม อือฮึ
เห็นบอกว่าจริงๆมีลูกค้าบางคนเรียกร้องด้วยว่าอยากให้ไปเปิดที่จังหวัดนู้นจังหวัดนี้เพิ่มเติมอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับการที่ บริษัทเราขยายเส้นทางหลายๆเส้นทางแต่ละปีนี่ ก็มาจากเสียง เรียกร้อง
อืม
จากลูกค้านะครับ
ฟังเสียง
อ๋อเราไม่ได้เป็นคนไปทำตลาดเองใช่ไหม
ใช่ก็อันนั้นส่วนหนึ่งแต่ว่าก็ดูจากลูกค้าเรียกร้องมาทั้ง
ค่ะ
อือฮึ
ในหลายๆด้านหลายๆช่อง
อืม
อืม
ทาง
นะนี่นะครับเนี่ยถึง
เออก็เลยทำเออก็เลยเหมือนเป็นตัวการันตีอย่างหนึ่งว่า
ใช่
นครชัยแอร์นี่คือเป็นที่หนึ่งในเรื่องของการบริการ
ที่หนึ่งตลอดนะฮะใช่
เป็นที่หนึ่งในใจคนด้วยนะ
อือฮึ
แต่ที่สำคัญคือจริงๆนครชัยแอร์เป็นคนที่โหยหาอะไรที่เป็นที่หนึ่งนะ
ใช่
ขนาดบริการหรืองานบางอย่างเนี่ยยังทำขึ้นมาในแบบที่ว่า บริษัท ทั่วไปเนี่ยอาจจะยังคิดไม่ถึง
ใช่ก็
เช่นทำนครชัยแอร์อยู่ดีแล้วมาทำแท็กซี่
อืม
อย่างเงี้ย
ครับ
เนี่ยข้างหลังเนี่ยจอดเต็มเลยเหลืองอลามเนี่ยนะฮะทุกคน
เออเนี่ย
ครับ
จะเห็นอยู่ใช่และเป็นแท็กซี่หน้าตาที่เราอาจจะไม่เคยเห็นในท้องตลาดมากนะอาจจะไม่เห็นเยอะเพราะต่อไปอาจจะที่ผ่านมาอาจจะเคยเห็นสีต่างๆเต็มไปหมดซึ่งเขาบอกว่าประเทศไทยในแท็กซี่สีเยอะที่สุดในโลกแล้ว
อ๋อไทยแท็กซี่ ใช่ค่ะ อืมอืมอืม <laughs>
ตอนนี้เราได้มาอีกสีหนึ่งแต่อันนี้นะฮะจะเป็นรถที่
อ่า
ถ้าทุกคนรู้จักก็น่าจะเป็นอันนี้คือ Toyota Prius
อ่า
ซึ่งทุกคนรู้ว่าเป็นรถไฮบริดนะฮะคือใช้ระหว่างเครื่องยนต์ใช้ร่วมระหว่างเครื่องยนต์แล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้า
อืม อืมอืม
ครับ
อันนี้ก็ก้าวมาสู่ การทำแท็กซี่และ All Thai Taxi ทีนี้อยากให้พี่สุเทพลองเล่าให้เราฟังหน่อยให้ท่านผู้ชมฟังด้วยนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
ว่าเป็นไงเป็นไงทำ นครชัยแอร์อยู่ดีมีไอเดียขึ้นมาเป็นความแปลกใหม่อีกแล้ว
อืม ค่ะ
มาบริการคนในกรุงเทพแล้วตอนนี้
ครับก็ ผู้บริหารระดับสูงก็ท่านก็บอกว่าเอ๊ะเราก็ทำรถทัวร์มาก็ในระดับหนึ่งนะก็ถือว่าดี
ครับ
อืมอืม
ระดับหนึ่งก็เลย แล้วก็มีลูกค้าด้วยหรือหลายๆส่วนนะก็อยากให้เรามาทำด้วยนะครับแล้วก็ทางเราก็
อืม
อ๋อ
จะอยากทำด้วยนะครับ
อันนี้เสียงเรียกร้องจากลูกค้าอีกแล้ว
อืม
ใช่ใช่ใช่ครับ
ให้ความสำคัญกับเสียงเรียกร้องของลูกค้ามากเลย
ครับ ใช่ครับก็
อืม
นครชัยเนี่ยก็ถ้าเกิดจะทำอะไรเนี่ยก็เราก็อยากทำให้ดีเลย
ครับ
เรื่องทำให้ดีก็
อืม
ทำให้ดีก็เอารถให้ดี
ฮะ
อืม
รถอะไรที่ว่าดี ก็ เราก็คิดว่าพีอุสนะ
อืม
พีอุสนะคือไม่
อืม
ดีนี่คือดีในแง่ไหน
มันก็หลายส่วนอ่ะอย่างในตัวรถก็ต้องเอารถที่ดี
ครับ
นะครับ
อืม
ก็พีอุส
และ Prius นี่ก็เป็นให้ดีกับสภาพแวดล้อมด้วย
อืม
ใช่
สิ่งแวดล้อมด้วย
อืม
ใช่
ใช่ไหมครับ
ประหยัดด้วย
ใช่ครับ
อืม
คนใช้ก็ประหยัดด้วย
ก็คือจะลดปัญหาเกี่ยวกับ ปัญหาผ่านมาของแท็กซี่บางส่วนแค่นั้นเองนะครับ
ครับ
อืม
เรื่องการ
อืม
ปฏิเสธลูกค้าเรื่องที่อ้างว่าไปเติม
อ๋อ
อ่
แก๊สเนี่ย
ฮะ
าอ่าอ่าอ่า
ก็จะเอาตัวนี้มาแก้ปัญหา
อ๋อใช่
อ่าอย่างที่เราจะเจอกันตลอดเรียกแท็กซี่สามคันทุกคันแก๊สหมดพร้อมกันหมดเลย <laughs> เออ
<laughs> ใช่ใช่เวลาพร้อมกันเปลี่ยนกะพร้อมกันนะฮะ
อันนี้คือเรา เอออะไรเงี้ยเป็นกะพร้อมกันแก๊สหมดพร้อมกันเรียกกี่คันก็เหมือนกันแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันนะที่ทำให้ลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยมองแท็กซี่ในค่อนข้างจะแง่ลบ
ใช่
บางคนถึงกับแบบไม่ใช้บริการแท็กซี่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าพูดถึงคนขับแท็กซี่ในประเทศไทย ต้องยอมรับว่าจากกระแสสังคม หรือแม้แต่กระแสโซเชียล ที่คนส่วนใหญ่ได้พบเจอ มักถูกมองในแง่ลบมากกว่า นั่นจึงเป็นข้อสงสัยว่าทำไมนครชัยแอร์ถึงหันมาจมตัวเองในวงการแท็กซี่ไทยนี้ เพื่อมาหากำไรที่ได้เพียงน้อยนิด หรือว่าเพื่ออะไรกันแน่
ก็เพราะว่า มีปัญหานะครับ
อืม
เราก็อยากทำไอ้สิ่งที่มันบ้านเมืองมันมีปัญหาอยู่ครับก็ลองมาทำดูว่าเราคิดว่าศักยภาพของเราของนครชัยเนี่ยคิดว่าทำได้
เออ
เราจะแก้โจทย์นี้ด้วย
อืม
ครับครับ
ใช่ไหมครับ
อืม
แค่นี้เลย
เพราะเท่าที่เห็นตะกี้ผมก็แอบเห็นดูนะว่ามีระบบมากมายเลยไม่ใช่แบบว่า
อืม อืมอืมอืม
อู่แท็กซี่ปกติอ่ะเพราะว่าเรียกเนี่ยดูมันมีถึงเรื่องความปลอดภัยมีถึงเรื่อง
อืมอืมอืม อ๋ออ๋อ
การ ใช้เทคโนโลยีแหละใช้แอปในการเรียกรถ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
อืมอืมอืม
มี รวมถึงพนักงานเนี่ยจริงๆพนักงานปกติแท็กซี่ไม่ต้องมาเช่านะอันนี้เป็นพนักงานของบริษัทนครไทยเลยนะ
อ่า โอ้ยนั้นต้องให้พี่สุเทพเล่าแล้วล่ะว่า All Thai Taxi แต่ละคันเนี่ยจริงๆคุณสมบัติการทำงานของเขาเนี่ยแต่ละคันเนี่ยทำอะไรได้บ้าง
การบริการของเราก็จะตอนนี้ก็คือมีแบบถ้าเกิดรถว่างอยู่เนี่ยเราสามารถโบกได้
อืม อ๋อ
นะฮะ
โบกเรียกได้แต่
อ๋อบอกได้ปกตินะ
โบกได้ปกติแต่ถ้า
บอกได้ปกติ
อ่า
เกิดรถ standby หรือรถว่างอยู่นะครับแต่มันอยู่ในสถานะ standby เนี่ย
อืม
บางทีเราวิ่งไปเนี่ยเรียกผ่านแอปได้
อือฮึ
อืม
ก็มีทั้งเรียกผ่านแอปด้วย
ครับ
อืม
ซึ่งเราก็ต้องไปดาวน์โหลดแอปของ All Thai Taxi
อ่า
ได้ข่าวว่าตอนนี้มีคนโหลดแล้วเป็นแสน
อ๋อเป็นแสนนะครับทะลุหลักแสน
เป็นแสนนะครับ
โอ้
เป็นแสน ทะลุแสนเพิ่งแสนเร็วๆเนี่ยนะครับ
อือฮึ
โอ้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 
แสดงว่าตอนนี้ก็เป็นที่เริ่มเป็นที่นิยมอีกแล้วเริ่มเป็นที่นิยมคนเรียกใช้ตลอดมีใช้ตลอดวันเลยนะใช้ตลอดใช่ไหม
ครับใช่ครับ
แล้วของเราตอนนี้มีรองรับลูกค้าของเรากี่คันแล้วคะ
อืม
ตอนนี้เรามีรถวิ่งอยู่ประมาณ300กว่าคันนะครับ
อื
อืม
ยังไม่เต็มปี
มอืมอืมแล้วเรื่องระบบความปลอดภัยที่มีให้กับลูกค้าเนี่ยมีอะไรรองรับบ้างคะ
ก็ เอาตัวรถเนี่ยเราใช้พีอุสแล้วก็ใช้การซ่อมบำรุงโดยศูนย์โตโยต้า
โอ้
อ
เค
เพราะฉะนั้นื
ม
มอเตอร์
ไว้ใจได้โอ้เข้าศูนย์เลย
เรื่องคุณภาพรถไม่ต้องห่วงนะครับ
ครับ
อืม
อืม
ส่วนเรื่องคนขับเนี่ยนะครับ เราก็จะมีการ พนักงานเนี่ยเป็นพนัก
พนักงานประจำ
งานของ บริษัทเลย
อืม
อืม
นี่แหละเป็นข้อแตกต่าง
ซึ่ง เรารับมาให้เป็นพนักงานบริษัทแล้วก็มีการ
อืม
คือมีเงินเดือนมีสวัสดิการเหมือนพนักงานออฟฟิศทั่วไปเลย
คัดเลือกครับ ใช่ครับใช่ครับ
อืม
นะครับโอ้
ก็จะเห็นสีชมพูนะ
ครับ
สูตรสีชมพูนะครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อืม
แล้วซื้ออืมคือ
แล้ว แล้วทีนี้เขาก็จะทำเป็นบริษัททีนี้แล้วก็ต้องมีการดูสเปคเราก็จะต้องมีการรับคน
อืม
ก็ดูพอสมควรครับ
มาตรฐานในการรับใช่ไหมครับ อืม
ก็ต้องดูครับ
อืม
อืม
ก็ต้องดูสมควรแล้วก็จะมาเสร็จแล้วก็ต้องมาอบรมอีกนะ
อืม
ครับ
อบรมทั้งเรื่องการให้บริการทัศนคติ
ทัศนคติครับ
อืม
ก็ หลังจากขับไปสักระยะหนึ่งเนี่ย ก็ต้องเรียกมาอบรมเพิ่มใน
อือฮึ
อืม
ส่วนที่บกพร่องอยู่หรือว่าบางครั้งก็จะเสริมเข้าไป
ค่ะ เห็นบอกว่าแม้แต่กระทั่งการอบรมพนักงานใหม่ผู้บริหารก็ต้องลงมาอบรมด้วย
ยัง
เอาครับโดยเฉพาะท่านประธานนะครับคุณอนันต์เนี่ยก็ทุกรุ่นนะครับท่านพยายามเข้าทุกรุ่นเลย
เออ
ไม่ว่าจะเป็นช่วงไหนอย่างน้อยต้องปลีกเวลามาเข้าพบกับพนักงาน ทุกรุ่นเลยครับทุกรุ่น
เออซึ่งมีผลต่อ กำลังใจหรืออะไรอย่างงี้ของพนักงานไหมคะ
ใช่ครับพนักงานได้เจอประธานก็รู้สึกจะมีกำลังใจแล้วก็
อืม
ค่อนข้างจะ happy
ก็ทำให้เกิดความใกล้ชิดในองค์กรมากขึ้นเนาะ
ใช่ใช่ นะแล้วก็เนี่ยอีกแล้วก็กลับมาเหมือนเดิมเลยคือ
อืม
ให้ความสำคัญเกี่ยวกับบุคลากรกับคนเยอะมากนะครับที่นี่ไม่ว่าจะเริ่มธุรกิจใหม่แต่ว่าสิ่งที่ยังยึดมั่นอยู่ก็คือการ
อืม อืม
invest ในบุคลากรอะ
อืมอืม
ลงทุนในบุคลากรเยอะมาก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเป็นพนักงานประจำนี้ก็ต้องมีการประเมินอะไรกันปกติเหมือนพนักงานบริษัทเหมือนเลยใช่ไหมฮะ
เหมือนกันครับ ก็
อืม
อืม
อย่างของออไทยเนี่ยจะมีการประเมิน3 เดือน แรกผ่านไหมถ้าไม่ผ่านไม่ผ่านเรื่องอะไร
อืม
อ่า
ก็เรียกมาคุยกัน
อู้
อย่างนี้ดีนะฮะเพราะว่า
ถ้าสมัครเป็นพนักงานแท็กซี่ที่นี่มีตัวประเมินด้วยเหรอคะ
ใช่
ประเมินครับประเมิน้ว่า
โอ
ก็ใช่จริงๆเพราะเราเพราะมีเงินเดือนนี่ใช่ไหมเงินเดือนจะขึ้นไม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืมอืมอืม
ใช่
ไหมแล้วก็ต้องมีเงินแล้วก็ต้องมีการประเมินเพราะฉะนั้นการประเมินเนี่ยผมว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณภาพของคนขับคุณภาพของการบริการดีขึ้น
อืม
เทียบกับ ทั่วๆไปที่เราเคยเจอซึ่งอาจจะไม่ได้มีการประเมินอะไรคนก็
อืม
มาขับแท็กซี่ปกติทั่วไป
ประเมินแล้วเราก็ยังอนาคตเนี่ยเราก็จะมีเหมือนกับว่าอยู่กับเราไปถึงระยะนึงเ
อืม
ครับ
ขาอาจจะเป็นครูฝึกเป็นรุ่นพี่ดูแลน้องก็มีระดับนะ
อืม
อืม
เราวางแผนไว้ก็คือจะมีระดับ ขั้นระดับหนึ่งระดับสองซึ่งก็จะมีความสำคัญมีความก้าวหน้าครับเป็น
อืมอืม ให้ทุกคนได้มีการพัฒนาเติบโต อ่
เออ
ความก้าวหน้า
า
ผมเป็นสังคมหนึ่งเลยนะเป็นสังคมใช่เป็นครอบครัว
เออเป็นครอบครัวเป็นสังคมเลย
ใช่